สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นพลังงานรวมเป็นแรนดอมนะคะ ก็ต้องขออนุญาตแจ้งทุกคนว่าอาจจะไม่ตรงกันกับทุกคนได้นะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เรามาพบกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่มุ่งหวังไว้นะคะ จะทำสำเร็จได้หรือไม่นะคะ หรือว่าจะมีสถานการณ์เป็นอย่างไรนะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นพี่บีขออนุญาตดูตัวตนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็น Justice The Sun 7 ไม้ 8 ไม้ แล้วก็ราชินีไม้ค่ะ สำหรับหน้าไพ่นะคะ ได้ไพ่ Justice มาคุณน่าจะอยู่ในราศีตุลไหมคะ น่าจะเป็นคนธาตุลมด้วย เพราะว่าสัญลักษณ์ของไม้มาเต็มเลยนะคะ เมถุนตุลกุมก็ได้ในที่นี้นะคะ เป็นพลังงานที่ ดีมากๆค่ะ ไม่มีไพ่ดาบเลยนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงอ่ะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีอารมณ์ดีนะคะ เป็น The Sun นะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ตรงฉินนะคะ เป็นคนรักความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วยนะคะ เหมือนช่วงนี้คุณน่าจะรับภาระหน้าที่อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ ถ้าในเรื่องของการทำงานคุณน่าจะเป็นคนที่ อยู่ใน หน้าที่ความรับผิดชอบที่ สูงกว่าเขาอ่ะ น่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้างานก็ได้นะคะ ในที่นี้นะ เพราะเห็นพลังงานของ ความพร้อมสู้ของคุณ พร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรทำเร็วทำจริงจังด้วย นะคะ ออกแนวบ้างานด้วยไหม พี่บีต้องขอโทษนะคะ ที่ต้องพูดตรงๆเนาะ เพราะว่าราชินีไม้จะเป็นคนค่อนข้างที่จริงจังมากกับเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้เนาะ ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Empress มาด้วยนะคะ อย่าทำงานมากไปนะคะ ก็หันกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองบ้างนะ ในที่นี้นะคะ มาค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดมุ่งหวังไว้นะคะ จะสำเร็จหรือไม่นะคะ ขอให้ครูบาอาจารย์นะคะ ที่เคารพนับถือทุกท่านทุกพระองค์นะคะ ได้โปรดสื่อผ่านไพ่มานะคะ ว่า คุณนะคะจะสามารถทำให้ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นี้สำเร็จหรือไม่ แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะ Justice ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ท่านก็บอกว่า น่าจะเป็น ท่านน่าจะบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนั่นแหละ <laughs> ตรงเกินไปไหม แล้วก็ไพ่ King of Pentacle นะคะ ความสำเร็จอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะไพ่ท่านก็บอกมาอย่างนี้เหมือนกันนะ King of Cup ด้วยต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักควบคุมสถานการณ์นะคะ บางครั้ง ถ้าขี้เกียจเนี่ยก็ต้องรู้แหละว่าต้องทำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องรู้จักตัวเองให้มากที่สุดประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่า ขึ้นอยู่กับผลของการกระทำจริงๆนะ Justice ออกมาใบแรกนะคะ แล้วก็เป็น Knight of Swords ด้วยนะคะ คุณต้องพยายามสิประมาณนี้นะคะ ท่านก็บอกว่าให้พยายามนะคะ มีเป้าหมายแล้วนะ ก็ต้องตั้งใจนะ ทำจริงทำจังนะ อย่าทำทำหยุดหยุดนะคะ ประมาณนี้นะ ไพ่ใบสุดท้าย Five of Swords นะคะ อาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคบ้างนะคะ ก็ในที่นี้ก็ต้องทำยังไงคะ ก็ต้องรู้จัก วิธีแก้ปัญหานะคะ บางครั้งนะคะอาจจะ ต้องใช้ความคิดของคนรอบข้างเข้ามาช่วยนะคะ อาจจะ มีความเห็นต่างกันบ้าง ในที่นี้ก็ต้องยอมรับฟังเหตุผลของกันและกันนะคะ แล้วท้ายสำรับก็คือ Two of Cups นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ กับงานที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ แล้วสรุปยังไงอะพี่บี <laughs> ตกลงเนี่ย งานที่ทำเนี่ยจะสำเร็จไหม สำเร็จค่ะ สำเร็จนะ พี่บีมองเห็นถึงความสำเร็จนะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนะคะไพ่ Justice ก็ออกมาเลยทั้งสองสำรับนะ เหมือนกับท่านจะบอกว่า ถ้าอยากให้สำเร็จอะแต่ไม่ทำอะแล้วมันจะสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือต้องพยายามนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรมาก็ต้องพยายามแหละประมาณนั้นนะคะ